Okay, let's go.
เจนเนี่ยคะวันนี้เราเป็นอีกหนึ่งสาวกของดีมู
ใช่ก็เป็นตัวแทนเหมือนได้เป็นตัวแทนไทยจีนวันนี้ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทาง DIMOO เรียกเจมาด้วย
แล้ววันนี้ก็เปิดตัว Limited Thailand ด้วย
ใช่นี่ค่ะน้องน้อง DIMOO Elephant in the Moonlight มันจะเป็นธีมของเขาที่แบบเขาบอกว่าเนี่ยมันจะมีพระจันทร์แล้วก็มีตรงนี้แบบแปลงร่างเป็นน้องช้างค่ะน่ารักมาก
วันนี้เป็นไงบ้างคะงานแต่ละจุดของ DIMOO เอง
ค่ะวันนี้ก็คือยิ่งใหญ่มากเขาจะมีสถานทูตทางจีนมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนที่วาดน้อง DIMOO มาด้วย artist มาด้วยเลยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็แบบได้เจอน้อง DIMOO ตัวจริงค่ะตื่นเต้นมากน้องน่ารักมากเขาบอกว่าน้องไปแบบไปเรียนรำไทยมาด้วยใช่
เออ วันนี้มีรุ่นรำไทยมาด้วยโชว์อะไรเป็นของ figure
ใช่ค่ะ ใช่น่ารักมากแล้วก็มีตัวน้องตัวใหญ่มาด้วยแบบเขาบอกบินมาจากเมืองจีนเลยเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เป็นไงบ้างคะแต่ละตัววันนี้ใน
จริงๆ เห็นเขาบอกว่าจะมีตัวละครสี่ตัวที่แบบเขาทำมาเพื่อเมืองไทยโดยเฉพาะเขาบอกว่าเขาแบบ artist เขาตั้งใจมากๆในแต่ละชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบน่ารักมากซึ่งตัวเนี้ยก็คือครั้งนี้เลยเป็นตัว limited น้องช้างสีเหลืองน่ารัก
งั้นฝากเลยค่ะกิจกรรมยังมีอีกต่อเนื่องถึงวันที่6
วันที่6อ่ะก็ฝากกิจกรรม Hello Dimoo นะคะก็จะมีถึงวันที่6ค่ะก็มาซื้อกันเยอะๆนะคะน่ารักมาก limited มากต้องรีบตามเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
วันเกิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
วันเกิดหนูอยู่กองก็คือถ่ายถึงเที่ยงคืนเลยวันนั้นค่ะก็ได้ celebrate กับทางกองแล้วก็พี่ก้าวก็แบบมา hap แบบทางทีมงานก็มา hap อะไรอย่างงี้ใช่
เป็นไงบ้างของขวัญปีนี้ของตัวเองเป็นไงบ้าง
ของขวัญใช่ไหมยังไม่ได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองเลยก็กำลังคิดอยู่ค่ะว่าซื้ออะไรดีใช่ค่ะ
แล้วพี่ก้าวเหรอคะซื้ออะไรให้
อุ๊ยอุบไว้ได้ไหมเขาก็ซื้อมีซื้อของให้ค่ะแต่เขาก็ตั้งใจทำเค้กเป็นรูปหัวใจแล้วก็แบบมีรูปแล้วก็มีเขียนแบบเขียนข้อความต่างๆไว้บนเค้กหนูก็นั่งอ่านเนี่ยก็น่ารักมาก
เขาทำเองเลยเหรอ
ใช่เขาแบบเขาเหมือนเขียนจดหมายเองแล้วก็ส่งให้ทางร้านให้ทางร้านแบบ วาดเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าอ่านให้ครบนะมีข้อความอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอ่านถูกไหมคะ
อ่านครบถ่ายไว้ด้วยเก็บไว้จริงๆตอนแรกไม่กล้ากินไม่กล้ากิน
แล้วได้กินไหมสรุป
แอบแอบชิมเพราะพี่ก้าวบอกอร่อยมากก็เลยแบบเออลองชิมสักหน่อยแต่
แล้วเป็นไงบ้างชิมแล้ว
อร่อยมากก็คือเกือบหยุดไม่ได้เพราะอร่อยเกินแต่ว่าเราต้องคุมน้ำหนักเราก็ต้องกินนิดเดียวค่ะ
แล้วของขวัญตัวเองปีนี้คิดว่าจะชิ้นใหญ่ขนาดไหน
โหจริงๆอยากจะซื้อบ้านเลยแต่ก็กำลังดูอยู่ค่ะก็กำลังหาอยู่ใช่
เป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของด้วยเลย
ใช่ค่ะก็น่าจะเป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตก็อยากจะซื้อบ้านอยู่กับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้ดูไปเป็นที่ไหนอะไรยังไง
จริงๆดูแถวเนวาน่าไว้อะค่ะ ก็อาจจะแถวแบบแถวที่อยู่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่
ได้ปรึกษาเพื่อนๆไหมเพราะว่าก็มีเพื่อนๆหลายคนที่ซื้อบ้านใหม่ซื้อคอนโดซื้ออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ปรึกษาทางพี่ก้าวแล้วก็เพื่อนๆอะไรเงี้ยพี่ก้าวก็แนะนำว่าก็ซื้อเลยจะได้แบบย้ายไปที่ที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าของเราก็เยอะขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำ
ก็ปีนี้ไหม
ถ้าปีนี้ได้ก็ดีค่ะ ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าจะได้ไหม
เดี๋ยวอยู่บ้าง
เชียวอยู่
ดังเป็นพลุแตกเลยสำหรับของเราเองปีนี้เขาบอกว่าเหมือนปีทองของเราอีกปีหนึ่ง
ใช่จริงๆหมอดูก็บอกว่าเป็นปีทองของหนูหนูก็ตอนแรกไม่เชื่อไม่เชื่อแต่ว่าอุ๊ยเฉียวอยู่แบบมาจริงๆค่ะก็เกินคาดไปไกลเหมือนกันแบบกับ feedback หลายๆอย่างอะค่ะใช่
จริงๆก่อนหน้านี้ไปดูหมอดูมานานหรือยัง
ก็นานแล้วเหมือนกันนะคะแบบทางผู้จัดการพาไปดูอะไรเงี้ยเขาก็แบบอยากให้เราสบายใจเพราะเราก็เครียดออกมาจากที่เดิมแล้วว่าแบบอนาคตเราจะเป็นยังไงแล้วก็แบบ หาที่พึ่งทางใจก็หมอดู
เขาตอนนั้นเราไปดูแล้วเขาบอกเราว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าปีนี้จะเป็นปีของหนูเลยก็คือเดี๋ยวก็จะมีงานเข้ามาเยอะมากๆตอนหนูก็แบบ ก็คิดว่าแบบจะจริงหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จริงค่ะตอนนี้ อ๋อดูแม่นมาก
จริงๆพอหลังเราแบบ คนรู้จักเยอะขึ้นเรามีกลับไปถามหมอดูอีกไหมว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็มีฝากทางพี่ๆแบบทางผู้จัดการไปถามต่อว่าแบบโอเคปีนี้น้องจะเป็นไงผู้จัดการบอกว่าก็หลังจากเนี้ยก็จะดีขึ้นไปอีก หนูก็แบบอุ๊ยก็ดีใจค่ะ
แสดงว่ามีงานต่างประเทศติดต่อมาบ้างหรือยัง
งานต่างประเทศ มีติดต่อมีหนังติดต่อมาค่ะแต่ก็กำลังอยู่ในช่วงพูดคุยอยู่กำลังดูบทดูอะไรค่ะ
เขาบอกว่าเราขึ้นแท่นเป็นนางเอกซีรีส์อันดับโลกเลยเพราะว่าเราเข้าไปดูอย่างเงี้ยใน
โห
Netflix หรืออะไรอย่างเงี้ยต่างประเทศเขาดูเราเยอะมาก
คือตอนแรกเห็นที่พาดข่าวก็แบบอุ๊ยตกใจมากว่าแบบอุ๊ยเราขนาดได้หรออะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่พาดข่าวให้หนู <laughs> เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
จริงๆแฟนคลับเราเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนเพราะว่าเหมือนแบบก่อนหน้านี้เราลงรูปรูปนึงอ่ะคนไลค์แบบหลายแสนมาก
ใช่ตกใจแบบมีบางรูปก็ ขึ้นไป6-7 แสนอะไรเงี้ยก็ตกใจแบบคนคือได้ target หลายๆ target มากขึ้นค่ะคนได้เห็นจากเหมือนตอนเนี้ยคนต่างชาติก็เริ่มดูมากขึ้นกว่าเพราะตอนแรกจะเป็นเมืองไทยก่อนแล้วตอนเนี้ยก็เริ่มไปแบบประเทศอื่นบ้างแล้วค่ะก็เห็นใน DM เขาก็ชอบ DM แบบภาษาจีนมาว่าแบบว่าชอบมากเลยติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้คือคนเรียกเราว่าเสี่ยวหยูหรือเจนเย่
ใช่ทุกคนเรียกหนูว่าเฉียวอยู่ไปนะเอ้ยน้องเฉียวอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมาก
ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของเราไปเลย
ก็คือน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นเฉียวอยู่แล้วตอนนี้
หลังจากนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้าง
อุ๊ยแอบ spoil จริงๆมีเพลงมีแบบไป featuring กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะได้ เร็วๆนี้แล้วก็มี plan จะทำเพลงค่ะก็แต่ก็ยังไม่แน่ใจมากแล้วก็มีซีรีส์กับพี่ก้าวนี่แหละค่ะน่าจะได้ดูประมาณปลายปีนี้เลิกละ รับรักออกแบบค่ะ
ทำไมถึงกลับมาเพลงอีกแล้วอะ
<laughs> คือจริงๆอ่ะหนูก็ทำขำๆลงทางโซเชียลแต่ว่าก็เหมือนมีคนอื่นเห็นว่าแบบเอ้ยเราร้องได้เขาก็ชวนเราไป featuring บ้างค่ะอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็มีค่ายเพลงติดต่อมาค่ะก็กำลังอยู่ในช่วงกำลังแบบคุยอยู่
จะเป็นเพลงแนวไหนใสๆน่ารักน่ารักสไตล์เราเลยหรือเปล่า
เพลงเดี่ยวค่ะยังไม่แน่ใจแต่ว่าเพลงที่ featuring ก็จะเป็นเพลงที่ค่อนข้าง ไทยๆหน่อยค่ะใช่
ส่วนซิงเกิลเดี่ยวของเราก็คือต้องรอติดตาม
ก็ยังอยู่ในช่วงพูดคุยอยู่ค่ะยังไม่ได้แบบลงลึกว่าจะทำยังไงจะทำไหมด้วยค่ะก็เลยแบบแค่มีคนชวนมา
แต่งานก็คือแน่นอยู่ตอนนี้
ใช่แต่ว่ามาได้อีกค่ะมาได้เรื่อยๆ
อยากฝากอะไรขอบคุณแฟนๆบ้างที่แบบขึ้นมา support เราแฟนคลับเราอยู่เยอะขึ้นทุกวัน
<laughs> ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบผลงานเรื่องส่งด่วนนะคะ Mad Unicorn ก็ตอนนี้ก็ยังดูได้ทาง Netflix ค่ะก็ขอบคุณที่คือทุกคนแบบว่าทุกคนที่เดินมาหาหนูทุกวันเนี้ยก็แบบชอบซีรีส์มากแบบดูแล้วแบบได้แรงบันดาลใจ รู้สึกว่ามีแรงแบบทำงานต่ออย่างเงี้ยก็คือคนที่เล่นก็รู้สึกดีใจแล้วก็ดีใจแทนทีมงานทุกคนด้วยที่ผลงานออกมาดีขนาดนี้ก็ฝากด้วยนะคะ